สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพฤษภและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ มาวันนี้ เรามาเรียนรู้ดูความหมายกันต่อนะครับ ราศีพฤษภเหมือนเดิมครับ งานเงินความรัก งานเงินความสัมพันธ์นะ ใช้ความว่าความสัมพันธ์ โอเค มาดูซิ มี6ถ้วย8ถ้วย จัดเม้น ราชาถ้วย โอ้โห ความรู้สึกและอารมณ์มาเต็มๆนะครับ เรามาดูในส่วนของงาน เรื่องของงานใบแรกเป็น6ถ้วย เรามองเห็นอะไรครับ เกิดอะไรขึ้น งานในช่วงนี้ มีแนวโน้ม ให้คุณต้องหวนกลับ ไปคิดถึงอดีต 6ถ้วย งานเก่าๆ โปรเจกต์เก่าๆ เราคุยอะไรกันไว้กับคนเก่าๆ งานที่เคยทำ งานที่คุ้นเคย เกี่ยวข้องกับพวกนี้นะ โปรเจกต์เก่าที่เคยทำ หรือเจอเพื่อนร่วมงานเก่าที่เคยร่วมงานกัน ความรู้สึกอาจเต็มไปด้วยความทรงจำความสุขและคิดถึงอดีต เป็นไปได้ไหมที่คุณอยากจะกลับไปทำงานที่บ้าน อยากจะกลับไปทำงานเดิมๆ อยากจะไปกลับไปทำงานที่คุ้นเคย ไพ่ใบนี้ ผมอยากให้คุณ นึกดูอย่างนี้ครับ ลองนึกตามนะ ใช้ประสบการณ์เก่ามาประยุกต์กับงานปัจจุบัน เป็นไปได้ไหมครับ อย่าติดอยู่กับอดีตมากจนเกินไป ลองนำความรู้วิชาความรู้เก่าๆเดิมๆนำมาใช้ นำมาประยุกต์ใช้กับงานในปัจจุบัน เปิดใจรับสิ่งใหม่ครับ สิ่งใหม่มันอาจจะมาพร้อมกับความทรงจำก็ได้นะ เช่นว่าถ้าเกิดปัญหาแบบนี้เราเคยแก้แบบนี้แล้วมันใช้การได้ เราก็นำวิธีการเก่าๆเอามาใช้งาน อดีตคือครูครับ อดีตคือครู เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเอาความรู้เก่าๆนำกลับมาใช้ โปรเจกต์เก่า โปรเจกต์เดิม งานเก่างานเดิม สิ่งเก่าสิ่งเดิมเนี่ย คุณจะได้นำมาใช้ในกับ งานในปัจจุบันนี้นะครับผม การงาน มันเป็นลักษณะของการหวนกลับไประลึกถึง หรือการนำ ความรู้ทรัพยากรเทคโนโลยีเดิมๆเก่าๆนำกลับมาใช้ หรือตัวคุณเองนั่นแหละ อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะกลับไปทำงานที่เดิม อยากจะกลับไปทำงานที่บ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นสภาวะแบบนี้ได้นะ เพราะแต่ละคนก็ ให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนกัน แต่อารมณ์ความรู้สึกคือนึกถึงเรื่องเก่าๆเดิมๆบางครั้งราศีพฤษภในการทำงานอาจจะต้อง อย่างที่บอกแหละว่าวิธีการเก่าวิธีการเดิมสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับผม มุกเก่ามุกเดิมก็ได้นะ แผนโฆษณาเก่าแผนโฆษณาเดิมการตลาดแบบยุคเดิมๆอย่างเงี้ยครับ ทีนี้น่าสนใจตรงที่ว่า เมื่องานเป็น6ถ้วย การเงิน ก็เป็น8ถ้วย เกิดอะไรขึ้นกับการเงินของคุณ สถานการณ์ตอนนี้อาจทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ เห็นไหมครับ8ถ้วยไม่รู้สึกดีเลยไปละการเงินมัน ได้ไม่เต็มที่ ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นไพ่ถึงบอกว่า แหมงานเก่าดีกว่านะ งานเก่าให้เงินดีกว่างานใหม่ ให้เงินไม่ดีเลยไม่คุ้มค่าเลย เป็นไปได้ไหมครับเพราะเป็นไพ่ของความไม่พอใจกับ รายได้ที่เรามี อยู่นะ หรืออาจเปลี่ยนแปลงบางอย่างเช่น การลงทุนหรือรายได้ในปัจจุบันอาจไม่ตอบสนองความต้องการ เงินไม่พอใช้ละเงินเริ่มไม่พอละ ยังไงดีล่ะ พิจารณาการเปลี่ยนแนวทางหรือ มองหาโอกาสใหม่ๆทางการเงินครับ ทางการเงินคืออาจจะต้องหา บ่อเงินบ่อทองใหม่หาที่ผลิตเงินใหม่ หาแนวทางใหม่ๆปล่อยให้สิ่งที่ไม่เป็นผลลัพธ์ไม่ก่อให้เกิดรายได้ทิ้งไปซะ คือ การเงินน่ะ ผมมองเห็นว่า ช่องทางการทำเงินเก่าๆ ไม่ใช่ดิช่องทางการทำเงินที่มีอยู่ในปัจจุบันน่ะมันไม่ตอบโจทย์ คุณเลยอยากจะกลับไปหาดูซิว่าไอ้ความรู้ความสามารถอะไรเก่าๆเดิมๆมันสามารถนำมาประยุกต์ดัดแปลง พอที่จะเป็นรายได้ของเราได้หรือไม่ ความรู้เก่าความรู้เดิมอะไรอย่างนี้นะเพราะว่า6ถ้วยกับ8ถ้วยมันลักษณะงานกับเงินมันพ่วงกันอยู่ อยากกลับไปทำงานเดิมๆเพราะอะไรล่ะ เพราะว่าเงินมันไม่พอใช้ปัจจุบันมันไม่โอเค ก็เลยอยากจะกลับไปทำแบบเดิมที่มันรู้สึกว่าโอเคกว่า อย่างนี้ครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เป็น judgment judgment บอกว่าไงครับ ความสัมพันธ์เกิดอะไรขึ้น ความสัมพันธ์ กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ เห็นไหมอาจมีการทบทวนอดีตเห็นไหมครับ และเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองและคนรอบข้างคือในเรื่องของความสัมพันธ์ต้องกลับไปคิดทบทวนว่าถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่นะ คุณอยากจะให้โอกาสตัวเองไหมเพื่อกลับไปแก้ไข สิ่งเก่าๆในอดีตที่เคยทำไว้ ไพ่ใบนี้บอกว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์นะอยากให้คุณฟังเสียงหัวใจตัวเองแบบตรงไปตรงมา เปิดโอกาสตัวเองให้พบเจอกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือกลับไปแก้ไขสิ่งที่มันค้างคาใจ อย่ากลัวการตัดสินใจหรือการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องบางเรื่องในความสัมพันธ์อาจจะต้องย้อนกลับไป แก้ไขสิ่งที่มันค้างคาใจ ความสัมพันธ์ตอนนี้อยู่ที่ตัวคุณพร้อมที่จะเริ่มใหม่ไหมพร้อมที่จะ กลับไปแก้ไขกลับไปปรับปรุงใหม่ไหมอยากจะย้อนเวลาไหม ราชาถ้วยครับ ปัญหาอุปสรรคอยู่ที่อะไร ตัวคุณเองนั่นแหละ อารมณ์และการควบคุมความรู้สึกของคุณนั่นแหละ คืออุปสรรค คุณไม่ได้เครียดนะ แต่คุณแคร์ ความรู้สึกของคนรอบข้าง อย่างนั้นมากกว่า สิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคเลย คือการควบคุมอารมณ์ คุณต้องใจเย็น คุณต้องมีสติ ไม่ปล่อยอารมณ์นำความรู้สึก ไม่ปล่อยอารมณ์ นำทาง ใช้ความเห็นอกเห็นใจเข้าใจคนอื่น ใช้ความรู้ความเข้าใจในการจัดการกับปัญหา อาจจะต้องมีความเมตตา ขึ้นมาบ้าง คือไพ่ใบนี้คือ มันเป็นความอึดอัดใจที่เกิดขึ้นเพราะว่าเราแคร์ความรู้สึกคนของคนอื่น แนวทางก็คือว่า แผ่เมตตาซะ อะไรที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ แผ่เมตตาซะ แล้วมันก็จะจบลงได้ดี นะไพ่ยังบอกว่าจบที่เราเบาที่สุดไง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้มันจบที่เรา เราก็ไม่มีอะไรก็แผ่เมตตา แผ่เมตตาให้กับตัวเองใจเย็นๆใจร่มๆมีเมตตาเข้าไว้ อย่าให้อารมณ์มันอยู่เหนือเหตุผลอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือการกระทำ นะครับผมเพราะฉะนั้น แนวทางชีวิตของชาวราศีพฤษภในตอนนี้นะ บอกได้เลยว่า หนึ่งแหละ คุณต้องเรียนรู้จากอดีตนะ ไม่ยึดติดนะ ใช้อดีตเป็นครูนะ นำสิ่งเก่าๆคือบทเรียนนะเอามาประยุกต์ใช้ในปัจจุบันว่าถ้าเราทำแบบนี้นะมันจะส่งผลไม่ดีเราก็อย่าทำซะ แต่อะไรที่ทำแล้วมีผลดีนะเมื่อก่อนเราเคยทำแบบนี้มันดีนะเราก็นำกลับมาประยุกต์ดัดแปลงใช้ใหม่ได้นะ ถ้าอยากบอกว่าให้ฟังเสียงหัวใจตัวเองเยอะๆส่วนใหญ่มันติดตรงที่ว่าคุณไปแคร์ความรู้สึกคนอื่นจนลืมแคร์ตัวเองอะไปให้ความสำคัญกับ เสียงของคนอื่นมากกว่าไปแคร์ความรู้สึกมากกว่า นะครับผมเพราะฉะนั้นตั้งสติ สติสำคัญที่สุดเลย อดีตคือบทเรียนครับ พยายาม รักษาความสัมพันธ์เหมือนกับรักษาใจตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความสัมพันธ์นะครับ อยากให้คุณใช้ความสงบ สยบความเคลื่อนไหว อะไรต่างๆที่มันแปรปรวนอะไรต่างๆที่ทำรู้สึกไม่สบายใจ ถ้าคุณสงบ นิ่ง แล้วทุกอย่างมันจะลงตัวของมันเอง แต่ถ้ามันจะมีปัญหาอะไรก็มีเพราะเราไม่ได้พอใจกับสิ่งนั้น แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าต้องก้มหน้าก้มหน้ารับกรรมนะ ไม่ได้ก้มหน้าก้มตาทำไปนะแต่เรา รู้ด้วยสติ ว่าสถานการณ์จริงตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเรา พอเราใจเรานิ่งพอที่จะเห็นสถานการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันก็ทำให้เราง่ายต่อการตัดสินใจ เราจะมองเห็นทางออกได้ดีกว่าในขณะที่ใจเราขุ่นมัวนะ โอเคครับและนี่คือข้อมูลจากไพ่ ที่มาถึงคุณในคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเปิดรับข้อมูลดีๆจากไพ่ไปด้วยกันนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ